Herbal Expert by mayuree คุยเรื่องสมุนไพรกับอาจารย์มยุรีตั้งเกียรติกำจาย
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งในวันพุธที่ 12 สิงหาคม 2563 นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องสมุนไพรบรรเทาอาการปวดในผู้สูงอายุค่ะ เพราะว่าเป็นปัญหาเรื่องอาการปวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดข้อปวดกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็มีการโฆษณาสมุนไพรเยอะมากเลย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเยอะมากเลย ก็ผู้ใช้อาจจะเลือกไม่ถูกว่าใช้ตัวไหนดี เพราะว่าแต่ละตัวก็บอกว่าตัวนี้ดีตัวนั้นดี ก็ก่อนอื่นจะขอเล่าก่อนเรื่องอาการปวดนะคะ ว่ามี2แบบไม่เหมือนกันก็คือปวดกล้ามเนื้อที่เกิดจากการทำงานหนัก เช่นยกของหนักก้มผิดท่านะคะ กับอีกประเภทหนึ่งก็คือปวดข้อจากข้อเข่าเสื่อมในผู้สูงอายุ โดยมากก็จะเป็นปวดข้อจากข้อเข่าเสื่อมนะคะ ถ้าไม่ได้ทำงานหนักเกินกำลัง ไม่ได้เป็นแบบประเภทปวดกล้ามเนื้อ ปวดกล้ามเนื้อก็จะพบได้ในคนวัยทำงานนะคะ หรือคนนักกีฬาที่ออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นยาและสมุนไพรที่จะใช้เนี่ย ก็ต้องดูว่ามีอาการปวดแบบไหนก็เลือกใช้ให้ตรง เช่น ถ้าปวดกล้ามเนื้อโดยมากก็จะแนะนำให้ใช้ยาพาราเซตามอล เพราะว่าค่อนข้างปลอดภัย ส่วนสมุนไพรเดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าปวดข้อจากข้อเข่าเสื่อม และในบางคนก็จะมีอาการอักเสบร่วมด้วยเนี่ย เราจะโดยปกติเนี่ยแพทย์จะใช้ยาตัวไหน แพทย์ก็มักจะสั่งให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบ ก็คือยากลุ่ม NSAID หรือยากลุ่ม coxib นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้กันเยอะมากเลยในผู้สูงอายุ ทีนี้พอใช้เยอะใช้เป็นประจำเนี่ย สิ่งที่เกิดปัญหาตามมาก็คือว่าผลข้างเคียงเนี่ย เช่นทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง เลือดออกในกระเพาะอาหาร ถ่ายดำนะคะ หรือว่าไตวายเฉียบพลัน นี่ก็พบเยอะได้เยอะมากเลยในกลุ่มผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้น ในกลุ่มผู้สูงอายุ เราก็ไม่อยากแนะนำให้ใช้ยากลุ่มนี้ เป็นระยะเวลานานนะคะ สำหรับผู้ป่วยโรคไตเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้เลยนะคะ ฉะนั้นจะมีสมุนไพรตัวไหนล่ะ ที่จะช่วยบรรเทาอาการปวด และปลอดภัยในผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งสมุนไพรที่จะพูดกันต่อก็จะมีเจลพริก ครีมไพลนะคะ สารสกัดขมิ้นชัน เถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อน สารสกัดงาดำ ถั่งเช่า กลูโคซามีน คอลลาเจน และน้ำลูกยอนะคะ ที่จะเล่ากันต่อไปว่ามีงานวิจัยในคน ยืนยันว่าได้ผลมากน้อยเพียงใดนะคะ ในเบื้องต้นการเลือกใช้สมุนไพรถ้าให้ปลอดภัยในผู้สูงอายุ จะแนะนำให้เลือกใช้สมุนไพรที่ใช้ภายนอกก็คือทาถูนวดภายนอก หรือประคบพวกนี้ก็จะปลอดภัยนะคะ กว่าสมุนไพรที่เป็นรูปแบบรับประทานนะคะ เพราะอาจจะมีผลข้างเคียงนะคะ ตัวแรกที่จะแนะนำก็คือเจลพริกนะคะ ตัวเนี้ย แนวทางการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมของประเทศไทยปีพ.ศ.
2553 เนี่ยแนะนำให้ใช้เจลพริกเนี่ยช่วยบรรเทาอาการปวดข้อเข่าแบบเรื้อรังได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยนะคะอื่นเนี่ยเขาก็พบว่าเจลพริกเนี่ยช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ อาการปวดประสาทในผู้ป่วยเบาหวาน หรือพวกเป็น neuropathic pain นะคะ วิธีใช้ก็คือให้ทาบริเวณที่ปวดวันละ 3-4 ครั้ง ก็ต้องทาทีหน่อยนะคะ ถึงจะได้ผล ถ้าทาวันละ 1-2 ครั้งก็จะได้ผลน้อยนะคะ สำหรับอาการปวดประสาทเนี่ยจะต้องใช้เจลพริกที่มีความเข้มข้นสูง ถึงจะได้ผลดี ถ้าความเข้มข้นต่ำก็ได้ผลน้อย และหลังทาทุกครั้งเนื่องจากมันจะแสบร้อนมากนะคะ ทั้งมือที่ทาทั้งบริเวณที่เราทา หลังทาทุกครั้งให้ล้างมือนะคะ ไม่งั้นถ้าเกิดเอามือไปขยี้ตานะคะ หรือเอาไปจับที่ผิวหนังส่วนอื่นมันก็จะเกิดการแดงอักเสบได้นะคะฉะนั้นหลังทาเจลพริกทุกครั้งต้องล้างมือนะคะ แล้วก็ในผู้ที่เริ่มใช้ครั้งแรกหรือใช้ แล้วเพิ่มขนาดยาเนี่ยในครั้งแรกๆจะมีอาการแสบร้อน ผิวหนังแดงนะคะ แต่เมื่อใช้ติดต่อกันไปอาการจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ห้ามใช้ในเด็กอายุน้อยกว่า 2 ปีนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดระคายเคืองผิวหนังเด็กได้ นี่ก็เป็นตัวที่ 1 เจลพริกนะคะ แนะนำให้ใช้ได้ ในผู้ที่มีอาการปวดข้อเข่าแบบเรื้อรังนะคะ ผู้ที่ปวดกล้ามเนื้อใช้ได้ ผู้ที่ปวดประสาทในผู้ป่วยเบาหวานนี่ก็ใช้ได้ ค่อนข้างปลอดภัยเพราะเป็นยาใช้ภายนอกนะคะ แต่อาจจะมีอาการแสบร้อนจาก ผลข้างเคียงของพริกนะคะ ตัวถัดมาที่จะเล่ากันต่อก็คือ ไพลนะคะ ครีมไพลเนี่ย มีงานวิจัยในคนที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อ ข้อเท้าแพลง เขาก็ทาครีมไพลความเข้มข้น 14% เป็นเวลาอย่างน้อย 2 อาทิตย์นะคะ ก็พบว่าช่วยบรรเทาอาการ ปวดกล้ามเนื้อได้ อาการบวมได้ ข้อเท้าแพลงได้ แต่ยังไม่มีงานวิจัยในคนที่มีอาการปวดข้อจากข้อเข่าเสื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้น้ำมันไพลครีมไพลพวกนี้ แต่จากงานวิจัยก็คือแนะนำให้ใช้ครีมไพลความเข้มข้นอย่างน้อย 14% นะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย 2 อาทิตย์ถึงจะได้ผล สำหรับข้อเข่าเสื่อมเนี่ยยังไม่มีงานวิจัยยืนยันว่าได้ผลไหมสำหรับ ตัวไพลก็ต้องรองานวิจัยต่อไปนะคะ ตัวถัดมาที่จะคุยกันก็คือสมุนไพรใดก็ตามที่โฆษณาว่าแก้ปวดได้โดยมากมักจะมีฤทธิ์เหมือนยา แผนปัจจุบันก็คือยากลุ่ม NSAID หรือกลุ่ม coxib นะคะ เช่นสารสกัดขมิ้นชัน ซึ่งไม่เหมือนกับเอาเหง้าขมิ้นชันมาบดใส่แคปซูลและกิน การออกฤทธิ์ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นสารสกัดขมิ้นชันมีฤทธิ์แก้ปวดด้วย แต่ถ้าเป็นเหง้า บดใส่แคปซูลพวกนั้นจะมีฤทธิ์ขับลมเท่านั้น เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ดูดซึมนะคะ ก็เลยไม่มีฤทธิ์แก้ปวด ตัวที่จะใช้แก้ปวดก็จะเป็นสารสกัดขมิ้นชัน ก็ต้องอ่านฉลากว่า ขมิ้นชันที่อยู่ในผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เราซื้อมาใช้เนี่ยเป็นรูปแบบไหนนะคะ เพื่อจะ ได้ดูว่าจะตรงกับสิ่งที่เราจะเอามาใช้ แก้ไขปัญหาสุขภาพของเราหรือไม่นะคะ แล้วก็มีตัวเถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อน สารสกัดงาดำ ถั่งเช่า พวกนี้ มีฤทธิ์เหมือนยา แผนปัจจุบันแก้ปวดแก้อักเสบเลยก็คือ NSAID นะคะ เพราะฉะนั้นก็มีอาการไม่พึงประสงค์เหมือนกัน แต่เนื่องจากสมุนไพรมีฤทธิ์อ่อนกว่ายาแผนปัจจุบัน ฉะนั้นอาการไม่พึงประสงค์หรือผลข้างเคียงก็จะรุนแรงน้อยกว่าแผนปัจจุบัน นะคะ เพราะฉะนั้น แต่ถ้าใช้ขนาดสูงเป็นประจำนะคะ อย่างน้อย 1-3 เดือน ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร หรือเลือดไปเลี้ยงที่ไตลดลงไตวายนะคะ ก็จะพบได้มากในผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีการทำงานของไตบกพร่อง หรือผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะคะ ฉะนั้น ถ้าเป็นผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะคะ ที่ค่าการทำงานของไตเนี่ย แย่แล้วคือน้อยกว่า 60 เนี่ยไม่แนะนำให้ใช้เลย ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดขมิ้นชัน เถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อน สารสกัดงาดำ ถั่งเช่านะคะ ไม่แนะนำให้รับประทาน ในขนาดสูงติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ แต่ถ้าจะใช้งาดำเป็นอาหาร อันนี้ก็ทานได้ปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าคนไข้ผู้สูงอายุ มีการทำงานของไตเสื่อมตามอายุ แต่ยังไม่น้อยกว่า 60 ก็คือค่าการทำงานของไตหรือ eGFR นะคะ ยังไม่น้อยกว่า 60 ก็คือมากกว่า 60 นี่อาจจะใช้สมุนไพรแก้ปวดพวกนี้ได้ แต่ให้ใช้ระยะสั้นก็คือ 1 สัปดาห์นะคะ เพราะถ้าใช้ระยะยาว มันจะทำให้ไตแย่ลง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของสมุนไพรที่มีฤทธิ์เหมือนยาแผนปัจจุบันนะคะ ที่จะต้องระวังการใช้สำหรับประชาชนทั่วไปวัยทำงาน ก็ใช้ได้ปลอดภัยกว่าในผู้สูงอายุนะคะ แต่ถ้าใช้อย่างไรก็คือใช้เมื่อมีอาการ เมื่ออาการดีขึ้นแล้วก็ให้หยุดใช้นะคะ ก็จะปลอดภัยที่สุดนะคะ ตัวถัดมาก็คือกลูโคซามีน นะคะ ตัวกลูโคซามีนเนี่ยมีงานวิจัยในผู้ที่มีอาการปวดข้อเข่าจาก ข้อเสื่อมเนี่ยพบว่ามีทั้งที่ได้ผลและไม่ได้ผลนะคะ ฉะนั้น ตัวนี้เดิมเคยเป็นยาเนาะก็โดนถอนออกจากบัญชียาหลักแห่งชาติด้วยว่า มันไม่ได้ผลทั้งหมดนะคะ บางส่วนใช้แล้วก็ไม่ได้ผล นะคะ ก็เลยอยู่ในรูปทุกวันนี้ที่เราจะเห็นกันก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะที่มีส่วนผสมของกลูโคซามีนแล้วเขาก็โฆษณาว่า ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อนะคะ แต่อาการไม่พึงประสงค์ ที่พบได้น้อย และอันตรายเนี่ย ที่ทำให้โดนถอนออกจากบัญชียาหลักแห่งชาติของประเทศไทยแล้วก็ของประเทศอื่นก็ โดนถอนไปหลายประเทศนะคะก็คือ อาจทำให้ความดันในลูกตาสูงซึ่งอันเนี้ยแม้ว่าจะพบน้อยแต่เป็นอันตรายโดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะคะที่มีจอประสาทตาเสื่อม เป็นต้อหิน หรือผู้ป่วยเบาหวานกลุ่มนี้ถ้าเกิด ความดันในลูกตาสูงก็จะเป็นอันตรายมากนะคะอาจทำให้ตาบอดได้ถ้าเกิดไปพบแพทย์ไม่ทันนะคะเมื่อเทียบกับประโยชน์กับโทษแล้วของกลูโคซามีนก็คือ ประโยชน์เนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลนะคะในขณะโทษเนี่ยก็คือมีความเสี่ยงแม้ว่าจะพบน้อยแต่เป็นอันตราย ก็จึงยังไม่แนะนำให้ใช้ในผู้สูงอายุนะคะ ตัวถัดไปคอลลาเจนบรรเทาอาการปวดนะคะหรือ มีเสียงก๊อบแก๊บเนี่ยที่เขาโฆษณากันว่ามันช่วยได้ไหมในงานวิจัยเนี่ยในคนนะคะที่มีอาการปวดเนี่ยเขาก็ให้รับประทาน คอลลาเจน hydrolysate นะคะขนาด 1,200 มิลลิกรัมต่อวัน คอลลาเจนเนี่ยมีหลายชนิดมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ให้ตรงกับชนิดที่มีงานวิจัยรองรับนะคะ ให้ใช้เป็นคอลลาเจน hydrolysate นะคะในงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่า รับประทานไป3เดือนติดต่อกันทุกวันเนี่ยอาจช่วยบรรเทาอาการปวดคอได้นะคะเขาก็ทำวิจัยในคน ที่มีอาการปวดประมาณ200คนนะคะแต่เมื่อใช้มากกว่า3เดือนพบว่าไม่ได้ผลแล้วนะคะก็คือได้ผลแค่3เดือนแรกนั้นก็อาจจะเกิดจากว่าร่างกายขาดคอลลาเจนก็ไปกินเสริมนะคะเพราะนั้นก็เลยพอเราเสริมจนร่างกายเราไม่ขาดแล้วเนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้ผลนะคะฉะนั้นถ้าจะใช้ก็แนะนำให้ใช้ในคนที่ขาดคอลลาเจนนะคะเป็นเวลา3เดือน นะคะ ข้อควรระวังมีอะไรบ้างถ้าผู้สูงอายุที่มีการทำงานของไตบกพร่องหรือผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังเนี่ย ไม่ควรรับประทานขนาดสูง ติดต่อกันเป็นเวลานานเกิน3เดือนนะคะเพราะว่า คอลลาเจนก็คือโปรตีนถ้ารับประทานโปรตีนมากเกินไปไตก็จะเสื่อมได้นะคะนี่เป็นข้อควรระวัง สมุนไพรตัวสุดท้ายก็จะเป็นน้ำลูกยอนะคะมีการโฆษณาเยอะเลยว่าบรรเทาอาการปวดได้ งานวิจัยในผู้ป่วยที่มีอาการปวดจากข้อเข่าเสื่อมเนี่ย พบว่ายังไม่ค่อยน่าเชื่อถือเนื่องจาก ไม่มีการเปรียบเทียบคนที่ใช้น้ำลูกยอกับคนที่ไม่ใช้เขาก็เลยสงสัยว่าคนที่ใช้แล้วได้ผลเนี่ยมันเป็นผลที่เชื่อไปเองหรือเปล่าว่ามันได้ผลเนื่องจากอาการปวดเนี่ยมันเป็นอาการที่เป็นความรู้สึกของคนนะคะบางคนก็อาจจะรู้สึกปวดมากบางคนรู้สึกปวดน้อยและ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าพักผ่อนไม่ใช้ข้อหนัก ลดน้ำหนักตัวพวกนี้อาการก็จะดีขึ้นอยู่แล้วโดยไม่ต้องใช้ยานะคะเพราะฉะนั้น พอไม่มีตัวเปรียบเทียบแล้วเนี่ยจึงบอกไม่ได้ว่าน้ำลูกยอได้ผลหรือไม่นะคะจึงต้องรองานวิจัยในคนที่น่าเชื่อถือต่อไปนะคะก่อนจะตัดสินใจใช้น้ำลูกยอ สำหรับบรรเทาอาการปวดข้อนะคะ แล้วก็ห้ามใช้น้ำลูกยอในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง เพราะว่าทำให้โพแทสเซียมในเลือดสูง ซึ่งอาจทำให้หัวใจเต้นผิดปกติได้นะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุป ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคไต ผู้ที่มีการทำงานของไตผิดปกติ ผู้ที่เป็น โรคกระเพาะในผู้สูงอายุนะคะ หรือมีเลือดออกในทางเดินอาหาร กลุ่มนี้ สมุนไพรทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเราควรจะใช้ตัวไหนก็จะแนะนำตัวที่1เป็นเจลพริกนะคะ ปลอดภัยแล้วก็บรรเทาอาการปวดได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดข้อเข่าแบบเรื้อรัง ปวดกล้ามเนื้อ ปวดประสาท นี่ก็ช่วยได้หมดนะคะ แล้วก็ทาวันละ 3-4 ครั้งเพียงแต่ ผลข้างเคียงก็คือทำให้แสบร้อนเนี่ยที่คนไข้มักจะทนไม่ได้นะคะ แต่ใช้ไปสักระยะหนึ่งอาการนี้ก็จะดีขึ้นนะคะ ลองลงมาถ้าจะแนะนำตัวที่ปลอดภัยก็คือครีมไพลความเข้มข้นไม่น้อยกว่า 14% แต่ตัวนี้บรรเทาอาการปวดบวมจาก ปวดกล้ามเนื้อได้ แต่ปวดข้อจากข้อเข่าเสื่อมนี้ยังไม่ทราบว่าได้ผลหรือไม่เพราะยังไม่มีงานวิจัยในคนนะคะ สำหรับสมุนไพรที่มีฤทธิ์เหมือนยาแก้ปวดเอนเซดแผนปัจจุบันเนี่ย เช่นสารสกัดขมิ้นชัน เถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อน สารสกัดงาดำ ถั่งเช่าพวกนี้ ถ้าในผู้สูงอายุที่การทำงานของไตหรือ eGFR มากกว่า 60 อาจจะพอใช้ได้ก็คือใช้ระยะสั้นไม่เกิน1อาทิตย์ แต่ผู้ที่มีการทำงานของไตน้อยกว่า 60 หรือผู้ป่วย โรคไตเรื้อรัง ระยะท้ายๆเนี่ย นะคะ ก็จะไม่แนะนำให้ใช้กลุ่มนี้เลย เพราะว่าค่อนข้างอันตรายที่จะทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้นะคะ แม้ว่าจะใช้ระยะสั้นก็คืออาจจะใช้แค่ 1-2 อาทิตย์ ก็จะทำให้ไตวายเฉียบพลันได้ในคนที่ไตทำงานแย่มากๆนะคะ ส่วนกลูโคซามีนเนี่ยยังไม่แนะนำให้ใช้เนื่องจากประโยชน์ที่ได้ยังไม่ชัดเจนว่าได้ผลหรือไม่ แต่ว่าอาการไม่พึงประสงค์อาจจะพบน้อยแต่รุนแรงก็คือทำให้ความดันลูกตาสูงนะคะ ก็อาจจะเป็นอันตรายในผู้สูงอายุ คอลลาเจนจะใช้กรณีที่คนไข้ขาด คอลลาเจนนะคะ ก็จะได้ผลเมื่อใช้ไม่เกิน 3 เดือนนะคะ ส่วนน้ำลูกยอก็ยังไม่แนะนำนะคะ เนื่องจากงานวิจัยยังไม่น่าเชื่อถือว่าจะได้ผลหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อว่าสมุนไพรเนี่ยที่เขาโฆษณากันว่าจบปัญหา ข้อเข่าเสื่อมได้คำว่าจบปัญหาหมายถึงรักษาหายได้อะไรได้เนี่ยอันนี้ไม่จริง เพราะว่าทั้งหมดเลยทั้งยาทั้งสมุนไพรเนี่ย ใช้สำหรับบรรเทาอาการปวดเท่านั้น แต่ไม่ได้รักษาให้หายนะคะสำหรับข้อเข่าเสื่อม และถ้าท่านใดไปซื้อสมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร หรือผลิตภัณฑ์สมุนไพรแล้วกินปุ๊บหายปั๊บกลุ่มนี้ต้องระวัง เพราะว่าอาจจะใส่ยาแผนปัจจุบัน เช่นสเตียรอยด์ หรือยา แก้ปวดกลุ่ม NSAID นะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ได้ผลเร็ว แต่อาการข้างเคียงเนี่ย เยอะมากนะคะเพราะฉะนั้น สมุนไพรปกติเนี่ยจะออกฤทธิ์ช้ากว่า แล้วก็ใช้เวลานานกว่านะคะ กว่าจะได้ผล ฉะนั้นถ้ากินผลิตภัณฑ์สมุนไพรแล้วกินปุ๊บหายปั๊บเนี่ยไม่ใช่สมุนไพรแน่ๆ เป็นยาแผนปัจจุบันนั้นก็ต้องระวังผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะ อย่าไปใช้ก็เป็นอันตรายนะคะ อาจจะทำให้ไตวายได้ในเวลารวดเร็วนะคะ นั้นสุดท้ายนี้ก่อนจะใช้สมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โปรดปรึกษาเภสัชกรนะคะ ก็จะได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะคะ มีประโยชน์ ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ปลอดภัยในคนไข้ที่มีภาวะแทรกซ้อนในผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ แล้วก็จะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป ค่ะ สวัสดีค่ะ